สายแล้ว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 เว้ยจะไปโรงเรียนทันไหมเนี่ย เฮ้ยใครวิ่งตามมาวะ
สวัสดีครับ ผมมาจากรายการโหนกับแถนะครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับ
เว้ยคนกำลังรีบอยู่ อ่าอ่าว่าว่าไงครับรีบว่ามาเลยครับ
ขอสอบถามครับ ทางคุณเนี่ยเคยอ่านหนังสือการ์ตูนของญี่ปุ่นหรือดูอนิเมะของญี่ปุ่นแล้วเคยเห็นฉากสาวน้อยวิ่งไปโรงเรียนสายพร้อมกับคาบขนมปังไปด้วยไหมครับ
อืมคุ้นๆนะมันเป็นประมาณไหนนะ
ก็ที่มันจะมี image ประมาณว่าตัวละครหลักสาวน้อยมัธยมต้นไม่ก็ปลายเนี่ยกำลังจะไปโรงเรียนสายในตอนเช้าในขณะที่เธอกำลังวิ่งบนถนนไปโรงเรียนอย่างเร่งรีบเนี่ยระหว่างที่เธอพูดพร้อมปากคาบขนมปังว่าจิโคคุจิโคคุที่แปลว่าสายแล้วสายแล้วเธอก็วิ่งไปชนกับเด็กผู้ชายอีกคนหนึ่งที่หัวมุมถนนทั้งคู่ต่างก็ขอโทษกันและกันหรือไม่ก็ปากร้ายด่าใส่กันพอเด็กผู้หญิงไปถึงโรงเรียนเนี่ยเด็กผู้ชายที่เพิ่งชนไปด้วยตะเกียก็จะมาปรากฏตัวในห้องเรียนในฐานะเป็นนักเรียนใหม่ที่เพิ่งย้ายมาแล้วก็ต้องมานั่งข้างกับตัวละครหญิงตัวนั้นเพราะบังเอิญมันว่างตรงนั้นพอดีในตอนแรกเด็กผู้หญิงก็จะรู้สึกแย่กับเด็กผู้ชาย ส่วนหนึ่งก็มาจากความขัดแย้งตอนวิ่งชนกันที่หัวมุม แต่อย่างไรก็ตามเรื่องราวอ่ะก็ค่อยๆพัฒนาและพลิกผันจนทั้งคู่ตกหลุมรักกัน ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็มีเพื่อให้การ์ตูนมันดูมีความโรแมนติกมากขึ้นไงครับ เพราะน่าจะเป็นซีนในอุดมคติของใครหลายๆคน
อ๋อเออเออเคยเห็นอยู่เคยเห็นอยู่แล้วมันทำไมเหรอครับ
ผมมีคำถามครับ คือที่ญี่ปุ่นเนี่ยมันมีคนทำแบบนั้นจริงๆเหรอฮะ
จะบ้าเหรอไอเหตุการณ์ที่จะมีเด็กผู้หญิงคาบขนมปังวิ่งไปโรงเรียนเนี่ยมันมีแค่ในหนังสือการ์ตูนแล้วก็อนิเมะเท่านั้นแหละไม่มีคนญี่ปุ่นในโลกจริงใครเขาทำกันหรอก
อ้าวอย่างนั้นเหรอครับ
ก็อย่างเมื่อปี สองพันเก้า เนี่ยที่เมืองซัปโปโรของจังหวัดฮอกไกโดมีอาสาสมัคร สามสิบ กว่าคนมีทั้งนักเรียนและก็คนทำงานนำขนมปังมาจากบ้านเพื่อมาร่วมทำกิจกรรมวิ่งไปโรงเรียนหรือวิ่งไปที่ทำงานสายโดยปากคาบขนมปังไปด้วยอ่ะ
อืมสงสัยคงจะไม่มีจริงๆนะฮะ เพราะถึงขนาดต้องมาทำกิจกรรมแบบนี้ก็คงไม่มีจริงๆ
และอีกอย่างนะเคยมีคนญี่ปุ่นเข้าไปสำรวจแล้วก็คำนวณด้วยนะว่าจากค่าเฉลี่ยแล้วเด็กนักเรียนญี่ปุ่นทั่วประเทศกินขนมปังเป็นอาหารเช้าอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนแบบสำรวจเนี่ยของคุณไมชิโร่เว็บโซเชียลเทนเขาก็ไปถามคนประมาณสามร้อยกว่าคนว่าเคยไปโรงเรียนสายไหม ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็บอกว่าเคยในขณะที่ข้อมูลจากทั่วประเทศอ่ะบอกว่ามีเด็กนักเรียนญี่ปุ่นตั้งแต่ป สี่ ยันม ห้าไปโรงเรียนสายค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จากแบบสำรวจตะเกียก็มีคนมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่พอรู้ว่ากำลังจะสายแล้วก็จะรีบไปโรงเรียนทันทีคือมีถึงระดับเดินเร็วไปจนถึงวิ่งและนี่ยังไม่ต้องลงลึกไปอีกนะว่ามีคนเดินไปโรงเรียนแล้วก็เดินชนคนอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดแยกย่อยลงไปอีกเนี่ยก็จะมีโอกาสที่เด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงจะมีโอกาสเดินชนกันอยู่ที่ราวๆ หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนโอกาสที่คุณจะเดินชนคนตรงหัวมุมเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นโอกาสที่จะทำให้ได้เห็น scenario ว่าเป็นเด็กผู้หญิงญี่ปุ่นกำลังรีบวิ่งไปโรงเรียนเพราะสายแล้วก็คาบขนมปังไปด้วยแล้วก็วิ่งไปชนกับเด็กผู้ชายที่หัวมุมอัตราส่วนเนี่ยน่าจะต่ำกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จนแทบแบบเป็นไปไม่ได้เลยคือต่ำกว่าคุณตีกอล์ฟลงโฮอินวันเสียอีกอะ
แต่ผมคิดว่าก็น่าจะยังมีอัตราส่วนที่จะเกิดเหตุการณ์นั้นมากกว่าอย่างหนึ่งนะฮะ
อะไรเหรอจะมาเล่นมุกว่ามีโอกาสมากกว่าได้เจอรักแท้อะไรงั้นปะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ ผมคิดว่ามีโอกาสมากกว่าเปิดกาชาและได้ เอส เอส อาร์ ครับ
เฮ้ย อย่าเอาความจริงมาพูดดิ
งั้นผมขอกลับมาคำถามอีกรอบเลยละกันว่าถ้ามันไม่มีเหตุการณ์แบบนั้นอยู่จริงอ่ะแล้วพวกหนังสือการ์ตูนหรืออนิเมะอ่ะเขาไปเอาต้นแบบหรือ original มาจากไหนอะฮะ
เอาจริงๆ เรื่องนี้แม้แต่คนญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ยังไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้เลยว่ามันมีต้นกำเนิดหรือมีรากฐานมาจากไหนอะนะ คือเคยมีรายการทีวีของญี่ปุ่นรายการหนึ่งออกค้นหาคำตอบว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องแรก เขาก็บอกว่ามังงะเรื่องแรกที่มีฉากสาวน้อยมาสายแล้วก็ปากคาบขนมปังก็คือผลงานที่มีชื่อว่าพัทิโนฮัตสึโคยของอาจารย์โมโตมุระมิโยโกะเมื่อปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ซึ่งก็เป็นซีนที่ได้เห็นสาวน้อยคนหนึ่งรีบออกจากบ้านพร้อมขนมปังชิ้นหนึ่งอยู่ในปากของเธอ แต่ถ้าเกิดเราลองดูดีๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ขนมปังเป็นแบบแผ่นสี่เหลี่ยมที่เราเห็นกันนะนะ แต่จริงๆมันเป็นขนมปังฮอทดอกต่างหาก บางคนก็บอกว่าอาจจะมาจากเรื่องซึไลเซโบคุจังของอาจารย์ทาคาฮาชิเรียวโกะเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ในขณะที่บางคนก็บอกว่าอาจจะมีต้นกำเนิดมาจากเรื่องหน้ากากแก้วเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก หรือเปล่า หรือไม่ก็เรื่องโฮอัพเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง คือมันมีหลายความเห็นมากอะจนทำให้ไม่มีใครฟันธงได้เลยว่าเรื่องไหนเป็น original เป็น pattern ของสาวน้อยคาบขนมปังเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นน่ะก็อาจจะต้องดูว่าเรื่องไหนที่เก่าแก่ที่สุดแล้วก็มีฉากอย่างว่าหรือเปล่าสินะครับ
ก็นั่นแหละคือมันก็ยังไม่ชัวร์เลยว่ามันคือเรื่องอะไร
งั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องซาซาเอะซังที่วาดเมื่อปี หนึ่งเก้าหกหนึ่ง นะฮะที่มีฉากของวากาเมะจังวิ่งออกจากบ้านพร้อมกับคาบขนมปังที่ปากออกไปด้วยและเอาจริงๆในช่วง หกสิบ เดียวกันเนี่ยก็มีคนไปเจออีกเรื่องนึงที่คราวเนี้ยไม่ใช่สาวน้อยแล้วก็ไม่ใช่ขนมปังด้วยแต่เป็นเด็กผู้ชายที่คาบข้าวปั้นวิ่งออกจากบ้านแทนในเรื่องฮาริสโนเซนปุเมื่อปี หนึ่งเก้าหกห้า
อืม ถ้าเก่าระดับยุค หกสิบ เลยขนาดนั้นน่ะก็คงเป็นเรื่องซาซาเอะซังนั่นแหละนะที่น่าจะเป็นต้นกำเนิดของทั้งหมดทั้งมวลนี้
ถ้างั้นผมก็สงสัยเลยครับว่าแล้วพวกการ์ตูนยุค หกสิบ น่ะจะเรื่องซาซาเอะซังอะไรต่างๆเนี่ยเขาไปเอาต้นแบบของเด็กสาววิ่งคาบขนมปังมาจากไหนอ่ะ
คิดว่ามีความเป็นไปได้สองทฤษฎีนะ จริงๆก็เกี่ยวเนื่องกันนั่นแหละ ก็คือญี่ปุ่นในช่วงปี หนึ่งเก้าห้าห้า ถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม เนี่ยเป็นช่วงที่เศรษฐกิจกำลังเติบโตสูงทำให้ประชาชนน่ะเริ่มมีทีวีดูกัน และทีวีเนี่ยก็จะฉายพวกซีรีส์ทางตะวันตก และในซีรีส์เหล่านั้นน่ะก็มักจะมีฉากที่ฝรั่งอ่ะกินอาหารเช้าเป็นขนมปังปิ้งกัน จึงทำให้ชาวญี่ปุ่นในช่วงนั้นน่ะก็กินขนมปังตามชาวตะวันตกไปด้วย และอีกทฤษฎีหนึ่งก็คือได้ต้นแบบมาจากภาพยนตร์ทางตะวันตกคือมันมีภาพยนตร์เรื่องหนึ่งนะฮะที่มีชื่อว่า The Best Years of Our Lives ที่ฉายเมื่อปี หนึ่งเก้าสี่หก แล้วก็ค่อยเอามาฉายในญี่ปุ่นอีกทีตอนปี หนึ่งเก้าสี่แปด ซึ่งจะมีฉากที่ตัวละครที่ชื่ออัลสตีเฟนสันกินข้าวเช้าอยู่แล้วก็ต้องรีบไปโรงเรียน และตัวละครตัวเนี้ยก็รีบเอาขนมปังยัดปากแล้วก็รีบวิ่งออกไป ถึงแม้ฉากเนี้ยจะไม่ใช่ตัวละครหญิงอ่ะแต่มันก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะว่าเหล่านักวาดการ์ตูนทั้งหลายในยุคนั้นนะอาจจะเห็นฉากเนี้ยแล้วก็ได้แรงบันดาลใจมาก็เป็นได้เช่นกันนะนะแต่แน่นอนแหละว่าถึงเราจะพูดกันว่าเราเนี่ยไม่เคยเห็นคนญี่ปุ่นจริงๆวิ่งเอาปากคาบขนมปังในโลกจริงแต่ที่เราพูดกันเนี่ยมันก็เป็นช่วงระยะเวลานี้กันใช่ไหมล่ะซึ่งถ้าเกิดลองพิจารณาจากความเป็นไปได้แล้วล่ะก็เวลาที่ฉายหนังเรื่องนี้ก็คือปี หนึ่งเก้าสี่แปด จนตอนนี้ สองพันยี่สิบสอง ก็คือผ่านมาจะ แปดสิบ ปีแล้วเนี่ยในยุคสมัยก่อนเนี่ยมันอาจจะมีคนญี่ปุ่นจริงๆเนี่ยวิ่งไปโรงเรียนแล้วก็ปากคาบขนมปังจริงๆก็เป็นได้นะ
อืมเข้าใจแล้วครับงั้นขออีกคำถามแล้วกันคือโอเคว่าพอคาดเดาต้นกำเนิดกันได้แล้วว่ามาจากไหน ทีนี้แล้วทำไมมันถึงเป็นที่นิยมและนักเขียนการ์ตูนหลายๆคนเนี่ยก็มักจะเอามาใช้กันล่ะครับเพราะการ์ตูนแนวโชโจหรือที่ไทยเรียกว่าการ์ตูนแนวตาหวานแนวผู้หญิงก็คงไม่ได้ mass ขนาดนั้นในขณะที่หลายๆเรื่องที่เป็นภาพติดตาของใครหลายๆคนในช่วงสมัยใหม่เนี่ยก็เป็นอนิเมะทั่วๆไปไม่ใช่แนวตาหวาน
เราจะบอกว่าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราเองอ่ะก็ตกใจเหมือนกัน เพราะเราก็คิดว่าไอ้ pattern ที่ว่าเนี่ยมันน่าจะอยู่ในหนังสือการ์ตูนแนวผู้หญิงตาหวานเนี่ยเยอะมาก แต่ทว่าคุณริกะฟุคุดะนักวิจัยขนมหวาน แล้วก็คุณวากาโนะทาโกะนักเขียนอิสระ เธอทั้งคู่เนี่ยได้ออกมาบอกว่าฉากวิ่งปากคาบขนมปังนั้นน่ะจริงๆแล้วอ่ะแทบไม่มีในการ์ตูนแนวตาหวานเลย คือพวกเขาเนี่ยไปค้นคว้ามาจากการ์ตูนแนวตาหวานทั้งหมด แปดสิบห้า เรื่อง มีเรื่องที่นางเอกอ่ะวิ่งคาบขนมปังแล้วก็พูดว่าสายแล้วสายแล้วเพียงแค่ ห้า เรื่องจากทั้งหมด แปดสิบห้า เรื่อง อีกทั้งได้มีการไปไล่อ่านนิตยสารริบบอนที่เป็นนิตยสารแนวการ์ตูนตาหวานสาวน้อยตั้งแต่ฉบับปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ จนถึงปี หนึ่งเก้าแปดห้า ก็พบว่าไม่มีเรื่องไหนเลยที่มีฉากสาวน้อยคาบขนมปังวิ่งไปโรงเรียน อ้าวแล้วถ้าการ์ตูนแนวตาหวานไม่ได้ใช้กันเยอะแล้วทำไมมันถึง mass ขึ้นมาล่ะ คิดว่าน่าจะมาจากหนังสือการ์ตูนเรื่องที่ชื่อซารุเดโมคาเครุมังงะเคียวชิสึหรือที่แปลว่าคลาสเรียนวาดการ์ตูนที่แม้แต่ลิงอะยังวาดได้ของอาจารย์โคจิไอฮาระและก็อาจารย์เคนทาโร่ทาเคคุมะเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดเก้า นั่นแหละคือการ์ตูนเรื่องนี้มันก็เป็นการ์ตูนที่สอนวาดการ์ตูนอีกทีนึงที่ก็จะมีสอนเทคนิคการวาดการ์ตูนที่หลากหลายและก็เข้มข้นมากทีนี้ในหนังสือการ์ตูนเล่มนี้บทเรียนที่เก้าเนี่ยมันจะเป็นตอนที่มีชื่อว่าวิธีวาดสาวน้อยให้โดนใจคนอ่านก็จะมีรูปสาวน้อยคนหนึ่งในชุดกะลาสีเนี่ยวิ่งออกจากบ้านพร้อมกับคาบขนมปังแผ่นหนึ่งแล้วคนวาดเนี่ยแกก็สอนรายละเอียดแบบลึกซึ้งเลยว่าการจะ present เรื่องราวของการ์ตูนสาวน้อยให้น่าสนใจนั้นเนี่ยควรจะมีฉากที่ตัวเอกพูดว่าสายแล้วสายแล้วรวมถึงในขณะนั้นเนี่ยก็ควรจะมีขนมปังคาบไว้ที่ปากด้วยและเขาก็บอกด้วยนะว่าการเปิดฉากตัวละครสาวน้อยด้วยฉากแบบเนี้ยมันไม่มีอะไรที่จะยอดเยี่ยมและก็ประสบความสำเร็จไปมากกว่านี้แล้วคือเอาจริงๆเนี่ยสองอาจารย์คนวาดเนี่ยแกอาจจะไปอ่านเจอมาจากสักเรื่องนึงที่มีฉากสาวน้อยคาบขนมปังนั่นแหละที่บอกไปก่อนหน้านี้แล้วก็คงจะโดนใจก็เลยเอามาใช้สอนในการ์ตูนตัวเองทั้งที่จริงๆการ์ตูนแนวสาวน้อยส่วนใหญ่แทบไม่มีฉากสาวน้อยคาบขนมปังเลยทีนี้ด้วยความที่หนังสือการ์ตูนคลาสเรียนลิงวาดการ์ตูนได้เนี่ยมันค่อนข้างได้รับความนิยมในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดเก้า ถึงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ คนที่ได้อ่านหลายๆคนเนี่ยก็เลยเอาเทคนิคดังกล่าวเนี่ยมาทำตามๆกันก็เลยทำให้ไอ้สาวน้อยวิ่งไปโรงเรียนสายพร้อมคาบขนมปังเนี่ยกลายเป็นหนึ่งใน pattern ที่นักวาดการ์ตูนหลายๆท่านน่ะเลือกหยิบมาใช้ในการ์ตูนตัวเองนั่นเองเพราะงั้นน่ะการ์ตูนเรื่องไหนที่มีฉากนี้แล้วก็มาหลังปี หนึ่งเก้าแปดเก้า แล้วก็ก็คงมีความเป็นไปได้สูงว่าจะได้ต้นแบบและก็ไอเดียเนี่ยมาจากการ์ตูนคลาสเรียนลิงวาดการ์ตูนได้นี่แหละ
อ๋อ เข้าใจแล้วฮะ แล้วพอมีหลายๆเรื่องใช้ pattern นี้กันเยอะอะมันก็เลย mass จนคนทำต่อกันยาวๆมาจนถึงปัจจุบันเลยสินะครับ แต่เอาจริงๆผมคิดว่าการ์ตูนคลาสเรียนลิงวาดการ์ตูนได้เนี่ย มันก็ไม่ได้ mass ขนาดนั้นนะ น่าจะเป็นที่รู้จักในวงแคบๆของคนที่อ่านการ์ตูนหรือที่เป็นนักวาดการ์ตูน แต่ถ้าเกิดเรื่องที่ทำให้ pattern สาวน้อยคาบขนมปังนี่มันดังแล้วก็ mass ไปทั่วเลยเนี่ย ก็คงจะเป็นเรื่องเอวาเกเลียนเมื่อปี หนึ่งเก้า ก้าเก้าห้า ที่จะมีฉากที่อายานามิเรวิ่งไปโรงเรียนพร้อมกับปากคาบขนมปังอยู่อีกด้วย แล้วก็อย่างที่เรารู้กันแหละว่าเอวาเนี่ยต่อให้ไม่ได้เป็นโอตาคุหรือตามอ่านการ์ตูนตลอดก็ต้องรู้จักแน่ๆดังนั้นฉากเรจังวิ่งคาบขนมปังอ่ะก็เลยเป็นภาพจำของคนทั่วไปที่แม้จะไม่ได้ดูการ์ตูนก็ตาม
แต่เออเอาจริงๆเนี่ยรู้สึกหลังๆมาเนี่ยมันถูกเอามา parody มากเกินไปจนทำให้ image ที่ฉากเนี้ยจะถูกเอามาใช้เป็นมุกตลกเนี่ยแข็งแรงกว่าทั้งที่แต่แรกจุดประสงค์ของการมีฉากนี้เนี่ยมันก็ทำให้เพื่อภาพลักษณ์ของการ์ตูนเรื่องนั้นน่ะโรแมนติกมากยิ่งขึ้นน่ะนะแต่เอาเหอะเพราะจริงๆเราก็คิดว่ามันก็เป็น subculture ที่ไม่ธรรมดาเลยนะเพราะนอกจากฝั่งอนิเมะเองที่ก็มีการเอามา parody กันเยอะแล้วสื่อแบบอื่นเนี่ยก็ยังเอาไปใช้เยอะเหมือนกันอย่างเมื่อปี สองพันสิบสี่ เนี่ยก็มีเกมที่ชื่อ Toast Shoujo ที่ก็เป็นเกมมือถือที่มีคนเล่นเยอะประมาณนึงเลยหรืออย่างเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี่แหละจังหวัดนิงาตะได้รณรงค์และก็โฆษณาข้าวของจังหวัดตัวเองด้วยการใช้สาวน้อยวิ่งไปโรงเรียนสายแต่แทนที่จะคาบขนมปังเนี่ยก็ให้มาคาบข้าวของจังหวัดตัวเองแทนเพื่อโฆษณาเรียกว่ามีการเอาไปใช้ได้หลากหลายเลยล่ะ
โอเคครับจากที่ฟังมาทั้งหมดนะฮะก็พอเข้าใจแล้วว่ามันอะไรยังไงบ้างยังไงวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับแหมฟังแล้วก็แอบคิดเล่นๆเลยนะครับเนี่ยว่าถ้าเกิดเป็นที่ไทยอ่ะจะมีเด็กผู้หญิงวิ่งคาบขนมปังไปโรงเรียนแบบในอนิเมะญี่ปุ่นบ้างไหม
ถ้าเป็นไทยเนี่ยน่าจะวิ่งคาบข้าวเหนียวหมูปิ้งมากกว่านะแต่เฮ้ยถ้าเกิดทำงั้นมันก็หกเลอะหมดสิน้ำซอสมันยิ่งเอาไว้ราดข้าวเหนียวอยู่ด้วย
เออแล้วก็วิ่งในไทยเนี่ยอาจจะอันตรายก็ได้นะครับเพราะการจราจรอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างอันตรายเลยทีเดียว
อืมก็เป็นไปได้นะเพราะงั้นถ้าเกิดจะวิ่งก็มาวิ่งที่ญี่ปุ่นดีกว่าเพราะที่เนี่ยปลอดภัยแน่นอนรับรองได้เลย